สองแล้วก็สามแล้วก็ไอศครีมอีกอันหนึ่งครับเป็นยี่สิบ
ครับไอศกรีมอะไรครับ
นี่ละไอ้นี่ครับ
คุกกี้นะ สีอะไรน้องใส่สีอะไรครับ
สีเขียวครับอย่างเดียวครับ
ขนมปังคอนเฟกไหมอ่ะ
เอาครับนี่ครับ
ขอบคุณครับ
แอนคุณตรงน้ำผู้ต่อเบอร์อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรทุกบินเลยเนี่ยแอนมีต่อฮะมีรูปปะก็ยืมเลยดิ เอ้ยรองเท้าเร็วกว่าอยู่ เดี๋ยวให้คนเดียวมาให้แบบโทรหา
ขอบคุณครับ
เอาน้ำแข็งใสครับ
สิบบาทสิบห้าบาทครับ
สิบบาทครับ
เอาอะไรครับ
ข้าวโพดอย่างเดียว
ข้าวโพดอย่างเดียว
ไหนไหน
อะไรพวกไหนไปหรอ
ชอบกินข้าวโพดนะ
เดี๋ยวกูมีอารมณ์นะไอ้ใหญ่ที่หอมแก้มแล้ว
สีอะไรครับ
เอาสีแดงครับ
ขนมปังคอนเฟกไหม
เอาครับ มึงอยากมีอารมณ์ดิ
รู้ไหมมีสองคน
กูรำคาญไอ้ยูคนเดียวก็พอละ
อ้าวมึงรำคาญกูไอ้สัตว์ฮะ
เออ
ขอโทษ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 
ฮะกูแค่แกล้งเล่นเล่นด้วยเนี่ย
ฮะ
ขอโทษ
หยิบไปเลย ตรงไว้ตรงข้างๆอ่ะ โอเคได้แล้วครับ แล้วแต่ แล้วแต่สะดวก
รู้ไหมเจะแฟนมันหลบเข้าไปข้างในเลย
ขอบคุณครับ
แทงใส่ครับ
สิบบาทสิบห้าบาทอะไรนะครับ
สิบห้าครับ
ใส่อะไรครับ
มันครับ
มันกับอะไร
ข้าวโพดครับเอาละ
อีกอย่างหนึ่งเอาอะไรครับ
อันนี้ครับแต่กูมีอารมณ์นะ
เอาเลย
แต่กูมีอารมณ์จริงนะเรื่องกูก็ไม่เป็น
เฮ้ยผมไม่อยากร้อนเลยเอามันมันเอาแบบมันมันอะ
น้องสีอะไรครับ
สีแดงครับ
ขนมปังคอนเฟกไหม
ครับไม่ได้ปะเรื่องมึงดิ
เอาน้ำแข็งใส่ครับสิบบาท
ขอบคุณครับ สิบบาทใส่อะไรครับ
เออ
สีอะไร
เอาสีแดงครับ
ขนมปังคอนเฟกไหม
เอาครับ
แล้วไอ้เจแปนพูดอะไรวะ
เมื่อกี้อะไรอะโทรศัพท์เหรอ ขอบคุณครับ น้องเพิ่มอะไรครับ ไอติมไหม ไม่เอานะครับ
ผมเพิ่มไอติมครับ
ขอบคุณครับ.